นายกรัฐมนตรีห่วงของแพงเร่งถกแผนช่วยครม.ยืดมาตรการสามเดือนตรึงก๊าซอุ้มน้ำมันสั่งคมนาคมเร่งแก้ปัญหาบขส.ลดเดินรถพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าวันนี้นะคะได้มีการพิจารณามาตรการเร่งด่วนที่จะช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจสถานการณ์วิกฤตด้านพลังงานซึ่งส่งผลกระทบต่อค่าครองชีพของประชาชนที่เพิ่มสูงขึ้นยืนยันว่ารัฐบาลมีการติดตามอย่างต่อเนื่องและมีความกังวลใจจึงได้สั่งการให้มีการประชุมหารือตลอดเวลาเพื่อศึกษาแนวทางที่เป็นประโยชน์ที่สามารถดำเนินการได้ทั้งนี้ประชุมครม.มีมติเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบประชาชนและภาคธุรกิจเร่งด่วนทั้งมาตรการใหม่และการขยายมาตรการค่ะเช่นการตรึงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี สิบห้าบาทห้าสิบเก้าสตางค์ต่อกิโลกรัมส่วน เอ็น จี วี สำหรับกลุ่มแท็กซี่ในกรุงเทพและปริมณฑล สิบสามบาทหกสิบสองสตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นระยะเวลาสามเดือนก็คือตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนถึงสิบห้ากันยายนนะคะพร้อมกับกำหนดกรอบราคาขายปลีกก๊าซ แอล พี จี สี่ร้อยแปด บาทต่อถัง สิบห้า กิโลกรัมเป็นระยะเวลาสามเดือนค่ะคือตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายนนอกจากนี้นะคะยังได้มีการขยายระยะเวลาการให้ส่วนลด แอล พี จี ร้านค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อรายต่อเดือนออกไปอีกสามเดือนถึงเดือนกันยายนขณะที่ผู้ที่มีรายได้น้อยถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับส่วนลดการซื้อก๊าซหุงต้มหนึ่งร้อยบาทต่อรายสามเดือนนอกจากนี้มีการอุดหนุนราคาน้ำมันดีเซลร้อยละห้าสิบในราคาขายที่สูงกว่าลิตรละสามสิบห้าบาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาสามเดือนถึงกันยายนคงค่าการตลาดน้ำมันดีเซลไม่เกินหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนอกจากนี้ค่ะยังขอความร่วมมือโรงกลั่นน้ำมันนำส่งกำไรจากค่าการกลั่นส่วนหนึ่งเข้ากองทุนน้ำมันเพื่อลดภาระราคาน้ำมันให้กับประชาชนทั้งน้ำมันดีเซลและเบนซินในช่วงสามเดือนกรกฎาคมถึงกันยายนไปก่อนซึ่งเป็นเรื่องของการขอความร่วมมือตนก็ขอขอบคุณบรรดาสถานประกอบการที่ให้ความร่วมมือในเรื่องนี้ค่ะทั้งนี้นะคะนายกรัฐมนตรีระบุว่าจากการประเมินสถานการณ์ตนคาดว่าสถานการณ์เรื่องนี้คงจะไม่สิ้นสุดในระยะเวลาอันใกล้จึงจำเป็นต้องเตรียมแผนเอาไว้ทั้งมิติด้านพลังงานและอาหารโดยรัฐบาลยืนยันว่าจะพยายามหาทางช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อยและผู้ประกอบการบนพื้นฐานของวินัยทางการเงินการคลังที่มีความสมดุลขอให้เห็นใจรัฐบาลด้วยด้านนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ตอบคำถามแทนนายกรัฐมนตรีค่ะถึงกรณีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหลังรถร่วมบขส.ลดการเดินรถร้อยละแปดสิบจากผลกระทบไม่สามารถแบกรับต้นทุนด้านพลังงานได้ว่าได้มีการสั่งการให้กระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาเร่งแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนซึ่งกระทรวงคมนาคมได้มีการรายงานว่าขณะนี้นะคะกำลังพิจารณาหารือเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาให้จบภายในเดือนนี้โดยในเบื้องต้นกระทรวงคมนาคมได้ให้บขส.และรฟท.
ดำเนินการจัดเตรียมการเดินให้พร้อมเพื่อรองรับการเดินทางอย่างเต็มที่ไม่ให้มีผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนค่ะนอกจากนี้นะคะยังให้ขสมก.เยียวยาผู้ประกอบการรถร่วมทุกประเภทด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐลดค่าพลังงานเชื้อเพลิงซึ่งสามารถลดภาระต้นทุนของผู้ประกอบการและอาจทำให้ผู้ประกอบการไม่ขาดทุนในการบริหารเดินรถต่อไปส่งผลให้มีรถโดยสารประจำทางให้บริการแก่ประชาชนในช่วงวิกฤตพลังงานค่ะส่วนความเห็นหลังกรรมาธิการเคาะกฎหมายลูกคุมกัญชาเสรีให้ปลูกได้บ้านละไม่เกินสิบต้นและหากปลูกเพื่อการพาณิชย์ธุรกิจขนาดเล็กไม่เกินห้าไร่ต้องให้ผลตอบแทนกับภาครัฐมากขึ้นนั้นนายกรัฐมนตรีระบุว่าขณะนี้ร่างพระราชบัญญัติกัญชาอยู่ในชั้นกรรมาธิการเชื่อว่าทางกรรมาธิการได้ช่วยกันพิจารณาอย่างถี่ถ้วนรอบคอบซึ่งรัฐบาลโดยกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศที่สอดคล้องกับร่างพรบที่กำลังพิจารณาแล้ววิษณุรับสภายังไม่ส่งญัตติซักฟอกให้ครม.ยังไม่มีการหารือในการประชุมวันนี้ค่ะโยนมหาดไทยถอดสุนทรวิลาวัลย์พ้นนายกอบจ.ชี้เป็นอำนาจหน้าที่โดยตรงนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านนะคะว่าขณะนี้ค่ะสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้แจ้งญัตติที่ฝ่ายค้านยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรวมสิบเอ็ดคนมายังครม.จึงยังทำอะไรไม่ได้แม้ว่าอยากจะหารือแต่ยังทำอะไรไม่ได้และที่ยังไม่ตัดสินใจว่าจะให้ใช้วันที่สิบแปดกรกฎาคมเป็นต้นไปเป็นวันอภิปรายหรือไม่นั้นเพราะยังไม่กล้าตัดสินใจเนื่องจากยังไม่ทราบว่าจะสามารถเลื่อนการประชุมครม.ในสัปดาห์ดังกล่าวได้หรือไม่ค่ะและในที่ประชุมครม.วันนี้ไม่ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้มาหารือมีเพียงนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้ประสานงานวิปรัฐบาลรายงานต่อที่ประชุมว่าได้มีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วแต่ประธานสภาจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนั้นไม่ทราบค่ะทั้งนี้นายวิษณุกล่าวถึงกระบวนการถอดถอนนายสุนทรวิลาวัลย์ออกจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีออกจากตำแหน่งว่าเรื่องดังกล่าวไม่มีการรายงานมายังครม.เพราะเป็นเรื่องของจังหวัดที่จะต้องดำเนินการแล้วรายงานต่อไปยังอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อที่จะให้ตรวจสอบก่อนที่จะรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหากเห็นชอบก็ลงนามถอดถอนในอดีตเคยมีกรณีถอดถอนนายกอบจ.มาแล้วค่ะ
อ๋อมันไม่มีมาที่ครม.มันจะต้องเป็นเรื่องที่ในพื้นที่เกิดเหตุเขาต้อง ตรวจสอบหรือสอบสวน เสร็จแล้วก็รายงานอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น คุณประยูรรัตนเสนีแล้วอธิบดีก็ตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วก็รายงานรัฐมนตรีมหาดไทย ถ้าเห็นชอบก็ให้รัฐมนตรีลงนามในการถอดถอนซึ่งเคยถอดมาแล้วในอดีต
ส่วนในเมื่อนายสุนทรมอบตัวแล้วกระบวนการจะทำได้รวดเร็วขึ้นหรือไม่นายวิษณุระบุว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนอย่างที่ตนได้กล่าวไปเพราะเรื่องนี้มีบางคดีที่ขาดอายุความแต่บางคดีมีการเพิ่มการฟ้องร้องเข้าไป มีการตั้งข้อหาใหม่จึงไม่ขาดอายุความเป็นไปตามพรบปปช.แต่อย่างกรณีนี้ไม่มีอายุความแต่อย่างใดส่วนเรื่องการถอดถอนนายกอบจ.ปราจีนบุรีจะต้องเป็นความผิดระหว่างดำรงตำแหน่งหรือไม่นายวิษณุระบุว่าเป็นความเก่าก็ได้เพราะเป็นเรื่องของการกระทบต่อคุณสมบัติตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งแล้วค่ะขณะที่กนกวรรณปัดตอบพ่อถูกจับคดีออกโฉนดที่ดินไม่ชอบส่ายหน้าไม่ได้คุยกับพ่อค่ะด้านนางกนกวรรณวิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการปฏิเสธตอบคำถามหลังนายสุนทรวิลาวัลย์นายกอบจ.ปราจีนบุรีซึ่งเป็นบิดาถูกตำรวจเข้าจับกุมหลังหลบหนีหมายจับในคดีออกโฉนดที่ดินทับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยไม่ชอบเพียงแต่ยกมือไหว้เมื่อถามว่าได้พูดคุยกับนายสุนทรแล้วหรือไม่นางกนกวรรณยิ้มพร้อมส่ายหน้าและยกมือไหว้อีกครั้งค่ะผู้สื่อข่าวจึงถามต่อว่าเรื่องคดีความส่วนตัวคลายกังวลลงบ้างหรืออย่างนั้นนางกนกวรรณนะคะก็ได้มีการยกมือไหว้ก่อนที่ประตูรถจะปิดและเดินทางกลับทันทีค่ะพิเชษยันสุรทินขอตำแหน่งไม่เกี่ยวกลุ่มสิบหกย้ำไม่ได้ตั้งกลุ่มมาต่อรองหรือแสวงหาประโยชน์นายพิเชษฐ์สถิรชวาลสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐในฐานะแกนนำกลุ่มสิบหกกล่าวถึงกรณีที่นายสุรทินพิจารณ์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่เข้าขอตำแหน่งข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีว่าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับกลุ่มสิบหกค่ะแม้ว่านายสุรทินจะเป็นสมาชิกกลุ่มก็ตามทั้งนี้กลุ่มสิบหกก่อตั้งโดยมีวัตถุประสงค์ร่วมกันทำงานเพื่อประเทศเพื่อประชาชนและตรวจสอบรัฐบาลตนเข้าใจว่าการขอตำแหน่งของนายสุรทินนั้นทำได้ในนามของพรรคการเมืองที่นายสุรทินสังกัดอยู่และทางทำเนียบเปิดตำแหน่งให้พรรคการเมืองร่วมรัฐบาลอยู่แล้วแต่ขอแล้วจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีจะพิจารณาทั้งนี้ตนยืนยันนะคะว่าการตั้งกลุ่มสิบหกนั้นไม่ใช่ต่อรองหรือแสวงหาประโยชน์ให้กับสมาชิกในกลุ่มค่ะแกนนำเพื่อไทยทำบุญวันเกิด ห้าสิบห้า ปียิ่งลักษณ์ที่วัดอรุณราชวรารามอดีตนายกร่วมทำบุญผ่านระบบซูมจะรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพื่อที่รอวันจะได้กลับประเทศไทยค่ะแกนนำพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยทีมงานและบุคคลใกล้ชิดนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอาทินายพวงเพชรชุลละเอียดรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชโฆษกพรรคร้อยโทปรีชาพลพงษ์พานิชอดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติและคณะเป็นตัวแทนนางสาวยิ่งลักษณ์ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ ห้าสิบห้า ปีที่วัดอรุณราชวรารามโดยนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ร่วมทำบุญผ่านระบบซูมด้วยค่ะ โดยตัวแทนคณะสงฆ์ให้พรนางสาวยิ่งลักษณ์ว่าขออวยพรเนื่องในวันคล้ายวันเกิดให้อดีตนายกซึ่งเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนชาวไทยแม้เจ้าของวันเกิดจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยแต่อาตมาเชื่อว่าร่างกายอยู่ไหนก็ตามแต่ใจของอดีตนายกผูกพันกับแผ่นดินเกิดเสมอและประชาชนก็ระลึกถึงคุณงามความดีของอดีตนายกที่ได้ทำไว้ให้กับประชาชนที่ผ่านมาวันนี้แม้จะห่างไกลกันแต่สายใยมิตรไมตรียังดีต่อกันเสมอค่ะทั้งนี้แม้อดีตนายกจะมีเวลาบริหารบ้านเมืองไม่นานนักแต่ผลงานก็เป็นที่ปรากฏรากหญ้ายอมรับเปรียบดังพระปรางวัดอรุณที่สูงเกือบหนึ่งร้อยเมตรแต่พระปรางจะทรงตัวอยู่ได้อย่างแข็งแรงก็ด้วยอิฐก้อนแรกที่เป็นพื้นฐานสำคัญดังนั้นรัฐบาลและประเทศชาติจะมั่นคงได้ก็ด้วยประชาชนตั้งแต่ระดับรากหญ้าอย่างที่นางสาวยิ่งลักษณ์ให้ความสำคัญวันนี้มาเติมบุญและเสริมเพิ่มคุณงามความดีให้กับอดีตนายกขอให้สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงมีกำลังในการทำงานเพื่อประเทศชาติและศาสนาขอให้สิ่งดีงามที่ได้ทำมาส่งผลให้อยู่ที่ใดก็ขอให้เจริญพระคุ้มครองตลอดกาลทุกเมื่อด้วยเทอญด้านนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้มีการกล่าวว่าหวังว่าวันหนึ่งค่ะจะได้มีโอกาสไปกราบพระคุณเจ้าที่ประเทศไทยอย่างไรก็ตามแต่นะคะขอฝากความหวังไว้ที่ทุกคนด้วยวันนี้ตนยังรักและคิดถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและประชาชนที่เมืองไทยตนเองก็พยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงเพื่อที่รอวันจะได้กลับประเทศไทยจากนั้นคณะก็ได้ร่วมกันปล่อยปลาดุกปลาช่อนและปลาไหลไข่อย่างละเก้าสิบเก้าตัวก่อนที่จะร่วมกันห่มผ้าพระปรางวัดอรุณค่ะชัชชาติซ้อนรถจักรยานยนต์เทศกิจลงพื้นที่ไฟไหม้ชุมชนบ่อนไก่ชี้การดับเพลิงสิบนาทีแรกสำคัญที่สุดจ่อเรียกปภ.ถอดบทเรียนเข้าพื้นที่อย่างไรให้ทันท่วงทีค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเดินทางมาจุดเกิดเหตุด้วยรถจักรยานยนต์ของพนักงานเทศกิจกรุงเทพและได้เดินตรงเข้าไปที่จุดเกิดเหตุซึ่งได้พูดคุยกับนายธีรยุทธภูมิพักดิ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพเพื่อสอบถามสถานการณ์ในภาพรวมค่ะนายชัชชาติได้สอบถามไปยังเจ้าหน้าที่ว่ารถดับเพลิงใช้เวลามาถึงจุดเกิดเหตุกี่นาทีเนื่องจากว่าชุมชนดังกล่าวอยู่ติดกับสถานีดับเพลิงบ่อนไก่และชุมชนบ่อนไก่มีประปาหัวแดงที่ใช้ในการดับเพลิงซึ่งต่อมาจากถนนพระรามสี่โดยนายธีรยุทธ์ได้ตอบกลับว่าคาดว่าใช้เวลาไม่เกินห้านาทีค่ะพร้อมกับระบุถึงสาเหตุของการลุกลามของเพลิงไหม้ว่าเชื้อเพลิงมาจากการก่อสร้างมานานและวัสดุติดไฟง่ายรวมทั้งกระแสลมแรงมากเบื้องต้นไฟไหม้บ้านประชาชนไปแล้วกว่าสามสิบหลังคาเรือนค่ะโดยสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมายืนยันว่าเพลิงดับแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ยังคงต้องฉีดน้ำเลี้ยงอยู่ส่วนเรื่องต้นเพลิงไม่สามารถประเมินได้ค่ะเนื่องจากถูกไฟไหม้หมดสำหรับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมีหนึ่งรายนะคะมีอาการขาพลิกซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยและได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะขณะเดียวกันมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเพื่อช่วยเหลือและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่ศูนย์เยาวชนบ่อนไก่โดยสนามฟุตซอลที่ศูนย์สามารถกางเต็นท์ได้ นายธีรยุทธ์ยังกล่าวว่าสำหรับกระบวนการทางกฎหมายมีเจ้าหน้าที่ตำรวจมารับแจ้งความจากประชาชนที่ได้รับผลกระทบเช่นทรัพย์สินเสียหายมากน้อยแค่ไหนนะคะนายชัชชาติยังกล่าวด้วยนะคะว่าการดับเพลิง สิบ นาทีแรกสำคัญที่สุดค่ะถ้าหากสามารถควบคุมได้เพลิงจะไม่ลุกลามไปถึง สามสิบ หลังคาเรือน อีกทั้งยังอยู่ติดกับสถานีดับเพลิงต้องไปคุยในรายละเอียดข้อเท็จจริงกับเจ้าหน้าที่อีกทีและตอนนี้มองว่าประเด็นหลักคือการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนายชัชชาติยังได้ย้ำกับนายธีรยุทธ์ว่าให้นำเรื่องนี้เป็นบทเรียนว่ามีอุปสรรคอย่างไรและในวันพรุ่งนี้มานั่งพูดคุยกันว่าบทเรียนคืออะไรและจะทำให้ดีขึ้นอย่างไรเนื่องจากปัญหาคือสถานีดับเพลิงอยู่ใกล้ชุมชนควรจะเร็วกว่านี้หรือไม่ซึ่งหากชุมชนอยู่ไกลจะทำอย่างไร อย่างไร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News